สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาทดสอบใบดันหน้ากันนะครับ กวาด หน้าดินนะครับ ปรับที่ ในสวนพื้นที่ก็ประมาณหนึ่งไร่นะครับ ตรงนี้นะครับบริเวณนี้นะครับ ซึ่งเราจะดันบริเวณที่หญ้ารกตรงนี้นะครับ บริเวณนี้ก็ดันไปแล้วนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะลองปรับให้มันเสมอกัน จะสามารถทำได้ดีแค่ไหนเดี๋ยวมาดูกันนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ หลังจากที่ถ่ายมา อันนี้ สามารถใช้งานได้ในระดับหนึ่งครับ อาจจะไม่ดีมาก คลิปนี้ก็สวัสดี